ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ อ๋อกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับคุยแซ่บโชว์เอาบุญมาฝากแล้วนะครับก็จะบอกว่าจะมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นร้านดังที่เขามีความตั้งใจที่ทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลทุกคนเนี่ยที่ช่วยกันจะบอกว่ารับมือกับโควิด สิบเก้า โดยเชฟหนุ่มและ Chim By Siam Wisdom เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในร้านมิชลินเลยนะเขาฝากข่าวมาบอกว่าใครก็ตามที่มีวัตถุดิบและอยากจะเปลี่ยนวัตถุดิบของคุณเนี่ยเป็นอาหารเพื่อเป็นแรงใจและกำลังกายให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่ตอนนี้เขากำลังต่อสู้เพื่อทุกเราทุกคนนะคุณสามารถส่งวัตถุดิบของคุณมาได้ที่ Chim By Siam Wisdom เลขที่ หกสิบหก ซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด ตรงนี้เองนะแขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือเข้าไปที่หน้า Facebook Chim By Siam Wisdom ก็ได้ซึ่งทางร้านเนี่ยขอรับเป็นแค่วัตถุดิบเท่านั้นครับ
อ่ะเรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ในการฝ่าฟันวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปให้ได้นะคะสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังสงสัยว่าเป็นหรือเปล่าหรือติดหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ
อืม
ก็คือขอให้สุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยเชื้อวัคซีนจะอยู่กับเชื้อไวรัสจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
ใช่ใช่ใช่พี่เพิ่งตรวจมาเพิ่งได้ผลมาไงก็ถึงกลับมาทำงานได้ตรวจยังเนี่ย
อืม หรอ ใช่เหมือนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทุกคนที่ช่องวันของเราเนี่ยทำการตรวจหมดแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันละกันพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืม Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฉันยังไม่ติด <laughs> ร้องไงต่อ <laughs>